สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เวฟร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี จดทะเบียนปี หกสอง ครับ คันนี้มาใหม่ครับ เป็นตัวสตาร์ทมือปี หกสอง ครับ สดผ่อนได้นะ คันนี้ดาวอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคารวมโอนเลยนะครับ รับประกันตัวเครื่องเหมือนเดิม สอง เดือน เดี๋ยวดูสภาพภายนอกครับ ยางใหม่หน้าหลังนะ ภายในสวยงาม ฝาครอบอยู่ครบ หัวเครื่องแห้งๆ สวยๆ เป็นตัวสตาร์ทมือปี หกสอง ปี สองพันสิบเก้า ครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ เงียบๆ ใครหาเวฟร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี ตัวนี้สตาร์ทมือครับ มาดูมาลองขับได้จริงครับในตัวอำเภอกันทรลักษ์นะ จะสดหรือผ่อนเข้ามาคุยกันได้นะครับ เครื่องนิ่มเงียบเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ดาวอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท สด สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย รวมโอนครับ สนใจยังไงก็แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทรติดต่อหรือแอดไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ เบอร์เดิมนะครับ สนใจรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ขับปีใหม่แวะมาครับ